สวัสดีค่ะดูสวนพี่ชื่นหน่อยแล้วนี่เยี่ยมไหมเนี่ย ที่เห็นนี่กล้วยหอมทั้งนั้นเลยนะคะพี่ชื่นมาทำหญ้าโอ้โหฝนก็ตก ตัดหญ้าด้วยพรวนดินให้กล้วยด้วยกล้วยนี่เดือนหนึ่งละทั้งกล้วยอะไรนะ สามกล้วยอะ กล้วยเล็บมือนางอ่ะทางด้านนี้เล็บมือนางนะคะเนี่ย ด้านนี้เล็บมือนางทั้งนั้นเลย เล็บมือนางก็ประมาณสัก เกือบ30ต้นอะแต่ไม่รู้จะเป็นหมดเปล่าเพราะว่าบางทีมันถ้ามันช้ำมากมันก็ไม่เป็นนะนนต้นเขาจะเล็กๆใช่ไหม นู่นนะกล้วยเล็บมือนางพี่ชื่นจะล่องไปถึงนู่นเลยนะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้า ด้านนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้าหน่อยนึง แล้วก็จะเป็นด้านนู้นก็เป็นกล้วยหอมนะพี่ชื่นมาทำหญ้า ตัดหญ้าด้วยเนี่ย ใช้เอ็นตัดอ่ะ ฝนก็ตก วิ่งหนีฝนด้วยทำงานด้วยโอ้โหดูเนี่ยดูเครื่องมือพี่ชื่นเนี่ยเครื่องมือพี่ชื่นมีแค่นี้เองเนี่ย แล้วถนัดดีด้วยเบามือดีด้วยนะ อากาศลมเย็น นี่มะพร้าวมะพร้าวดก ที่มันหมายดาวนะตรงนี้เนี่ย สี่ต้นนี้ดกหมดเลยนะพันธุ์ดีด้วย ดกนั้นเลย ก็ ทำหญ้า ทั้งตัดด้วยเอ็น จอบเล็กๆมาสับเอา ฝนตกอยู่นะเนี่ย <laughs> เมื่อวานก็ฝนตกพี่ชื่นทำด้วยวิ่งหนีฝนด้วยทำงานด้วยก็ เอาละเรามันแบบอยู่กับบ้านนะ พอฝนหยุดก็ออกมาทำ พอฝนตกก็หลบเข้าไป นู่นฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นนะพี่ชื่นมันไม่ได้ถ่าย นู้นฝั่งในบ้านนู้นนะล่องไป เสาไฟอันนู้นเลยนะน่ะ นู่นน่ะที่พี่ชื่นจะล่องไปถึงนู่นเลยนะ อันนู้นต้นไม้นู้นก็จะเอาลง เหนื่อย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  <laughs> มีต้นมะพร้าวที่ล้มก็แต่เขาก็ยังมีลูกน้ำจิ้มก็ยังเลยยังไม่ตัดยังไม่มีเวลา ว่าจะตัดต้นมะขาม ก็ค่อย ทยอยเอากิ่งเล็กลงมันจะได้โปร่งคือพี่ชื่นห่วงนะพี่ชื่นลงมะพร้าวลงกล้วยไว้ก็อยากให้รับแสงนะแต่รับพูดพวกนี้รับแสงตั้งวันละ3 ชั่วโมงตอนเช้าตอนบ่ายสักชั่วโมงหนึ่งก็เขาก็โตได้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ก็พี่ชื่นให้ดูนะว่าเอ๊ะวันนี้พี่ชื่นฝนตกด้วยทำงานด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ